กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามช่อง yasothara Siriphaprapagon นะคะ ทั้งทางเพจทาง Facebook และทาง YouTube และ ทุกๆช่องทางนะคะบน สถานีออนไลน์นะคะ มาวันนี้นะคะยโสธราได้มีโอกาสได้เข้ามาในเมืองสุรินทร์นะคะ แล้วก็ได้แวะกราบนะคะ เจดีย์นะซึ่งตั้งอยู่ที่วัดกลาง สุรินทร์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวัดเก่าแก่นะคะ แล้วก็ได้ตั้งอยู่ในพื้นที่นะคะใน ตัวอำเภอเมืองสุรินทร์มานมนานแล้วนะคะ ภายในมหาเจดีย์หรือภายในเจดีย์นี้นะคะ ประกอบมีพระพุทธรูปสำคัญที่ถูกสร้างขึ้นนะคะ จากพระเดชพระคุณเจ้าอาวาส แล้วก็ชาวพุทธนะคะ ทั่วไปที่มีความศรัทธาในบวรพุทธศาสนา และคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกท่านสามารถที่จะเข้ามาแวะ เยี่ยมชมตลอดจนถึงแวะกราบนมัสการสวดมนต์ ซึ่งภายในมหาเจดีย์นี้นะคะ ก็เปิดต้อนรับนะคะ 24 ชั่วโมง เมื่อท่านได้เข้ามาแล้วนะคะ ท่านจะพบ รูปเคารพนะคะ อันเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า มีพระพุทธรูป มีพระกริ่งจอมสุรินทร์ มีพระพุทธโสธรนะคะ มีพระแก้วหยกนะคะ ที่มีชฎานะคะ ประกอบด้วยทองคำบริสุทธิ์ ตลอดจนถึงนะคะ หยกจากประเทศพม่า และการสรรสร้างพระพุทธรูปหลายองค์นะคะ ที่ประกอบสร้างขึ้นด้วยความศรัทธาเลื่อมใสของชาวพุทธ และถูกนำมาประดิษฐานไว้ในมหาเจดีย์อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ซึ่งมหาเจดีย์นี้นะคะได้ จัดสร้างขึ้น นะคะ มีชั้นใหญ่ๆอยู่ประกอบ 3 ชั้นนะคะ ซึ่งถือว่าเป็น ความสง่านะคะ ในบวรพุทธศาสนา และนะคะเป็นเจตนาของชาวพุทธนะคะ ที่จะสร้างขึ้นเพื่อถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเพื่อเป็นสถานที่ในการสืบทอดพระพุทธศาสนา และประกอบกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าแต่จะเป็นการทำวัด สวดมนต์ ทำสมาธินะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดจนถึงเป็นสถานที่ในการปฏิบัติธรรม ซึ่งตลอดระยะเวลาตลอดพื้นที่ 3 ชั้นนี้ก็สามารถประกอบการใช้สอยนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นการเดินจงกรมทำสมาธิเจริญภาวนา หรือประกอบกิจกรรมทางศาสนา หรือการทำบุญบ้านทำบุญเมือง ก็สามารถมา ประกอบนะคะอยู่ในมหาเจดีย์แห่งนี้ได้นะคะดังนั้นท่านใดมีความสนใจนะคะที่จะแวะเข้ามากราบไหว้นมัสการสักการะนะคะในมหาเจดีย์แห่งนี้นะคะก็ขอกราบนำเรียนเชิญได้ค่ะนำเสนอวิดีโอโดย yasothara Siriphaprapagon นะคะกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ